สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องนะครับรีวิวสินค้าจากแอป shopee นะครับวันนี้นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นภาษาจีนนะครับข้างกล่องนะครับตัวนี้น่าจะเป็นยี่ห้อมันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมอ่านไม่ค่อยเก่งนะครับเพื่อนๆคนไหนทราบนะครับช่วยบอกด้วยนะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นี่ครับยี่ห้อมันนะครับตัวนี้นะครับใส่กล่องมาอีกกล่องหนึ่งนะครับร้านแพ็กเกจดีมากเลยนะครับเพื่อนๆตัวเครื่องขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ข้างในก็มีคู่มือนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีโอริงมาให้นะครับนี่ครับมีโอริงนะครับแล้วก็มีเหล็กตัวนี้นะครับน่าจะใช้สำหรับ เยนะครับตัวนี้นะครับเวลามี พวกตะกรันน้ำนะครับแล้วก็ใช้สำหรับที่จะ ใส่โอริงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มีน็อต2ตัวนะครับตัวนี้ก็มีคู่มือนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ นี่ครับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับสีส้มนะครับส้มดำ ขนาด ความสูงนะครับน่าจะประมาณ เกือบ40 เซนนะครับ ปลั๊กที่ให้มานะครับก็ หนาดีนะครับสายไฟหนาดีนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับไม่มีหูหิ้วให้นะครับนี่ครับไม่มีหูหิ้วมานะครับ หรือว่าอาจจะต้องติดตั้งหูหิ้วอีกทีนึงนะครับไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็เป็น น้ำเข้าน้ำออกนะครับเพื่อนๆน้ำเข้าน้ำออก ตัวนี้นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ 90 บาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ 7 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้นะครับสูงสุดนะครับ นี่ครับตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับภายในนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ข้อต่อปืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้ากับตรงนี้นะครับ นี่ครับข้อต่อปืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับนี่ครับ นี่ครับมีล็อกกับปลดล็อกนะครับ น่าจะล็อกไกปืนตัวนี้นะครับเวลาเราฉีดนานๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เวลาใส่ สาย น้ำออกนะครับ ก็ให้บีบตัวนี้ก่อนนะครับ บีบตัวนี้นะครับแล้วด้านในมันจะถ่างออกนะครับ แล้วก็ใส่สายน้ำเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของปลายนะครับ เป็นส่วนของปลายปืนนะครับ จะต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็บิดนะครับมันก็จะแน่นเข้าล็อกนะครับ ตรงปลายปืนนะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ ครับสามารถที่จะปรับได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดกรอกดข้ามนะครับ ดู เรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆเขาก็มีสายยางถ่ายมาให้นะครับ ตัวนี้ขนาด 1/2 นะครับ12 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ความยาว ไม่แน่ใจนะครับว่าให้มากี่เมตรนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นสายฉีดนะครับ นี่ครับ ความยาวถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณ5 เมตรนะครับ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ ความยาวนะครับ นี่ครับมีหูหิ้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่มีหูหิ้วนะครับอันนี้ต้องขออภัยร้านค้าด้วยนะครับเขามีหูหิ้วมาให้นะครับ เดี๋ยวจะต้องยึดน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็น พวก ตัวกรองนะครับตัวนี้นะครับ เขาก็มีวิธีการต่อใช้งานมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ นะครับ ต่อกับก๊อกน้ำนะครับตามก๊อกน้ำเป็นแบบสวมเร็วนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีอุปกรณ์ตัวกรองน้ำเข้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครบเลยนะครับมานะครับเดี๋ยวจะไป ทดลองกันนะครับว่าเครื่องจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับจะแรงไหมนะครับล้าง สนุกไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขออนุญาตที่จะ เตรียมอุปกรณ์ตรงนี้ให้พร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอน ทดลองใช้เครื่องนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่ผมใช้งานนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับใช้งานนิ่มมากนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับแรงดันอยู่ที่สูงสุดนะครับ 90 บาร์นะครับเพื่อนๆ90 บาร์นะครับ เครื่องทำงานนิ่มนะครับ เสียงไม่ดังมากนะครับ ตัวนี้นะครับ สายก็ กำลังดีนะครับ ขนาดสายนะครับม้วนเก็บง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ให้มาครบครันเลยนะครับเพื่อนๆใช้งานได้ดีนะครับ นี่เลยครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ ใครรู้นะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ช่วย พิมพ์บอกด้านล่างใต้คลิปหน่อยนะครับ แรงดีนะครับทำความสะอาดมอเตอร์ไซค์โอเคเลยนะครับล้างรถยนต์ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ ราคานะครับที่ผมซื้อมานะครับ 1,168 บาทนะครับ ราคาที่ผมได้มานะครับ 1,168 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่โค้ดส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีโค้ดส่งฟรีนะครับ ก็เสียค่าส่งกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ช่องผมก็มีหลากหลายแนวนะครับ ก็ มีรีวิวของบ้างนะครับ แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองเข้าไปชมได้นะครับใน playlist นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อใช้งานก็ง่าย ๆนะครับนี่ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนจะ สั่งซื้อนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ